ได้สามใหม่ โฟกัสพี่บอย โอเค ต้องนี่ไม่อ้ายแบบนี้ หนึ่งสอง กล้องนี้ กล้องนี้
นี่ก็บอกกู กูเงินอยู่หรอก บอกมึงเอ้ยเนาะ
เอาไฟมาเอาไฟมานะที่ย้อนแสงได้ มาแบบเทพบุตรอ่ะ มาพร้อมแสงอ่ะ ทุกคนไทยวัดมืดตัดบดดอกเดียวเลยจบเลย
พี่บอย
ริมไรเห็นไหม ริมไรไหม
กูได้ด่ากูบ่ได้ยานไม่กูหัวว่าแต่
มีฉากเดียว
สวัสดีครับพี่น้องทางช่อง YouTube ครับพี่น้องไว้ว่างๆเดี๋ยวลงเจนึงครับพี่น้องฝากติดตามอย่าลืมจะถิ่มจะปลาเกซีนะคะ เจ๊สี่พาเพลินนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้มาถ่าย MV ค่ะให้น้องนุชวิลาวัลย์ พี่น้องว่าติดตามว่านางเอก MV สวยสมัยบ้างรถเป็น วันนี้เขาเป็นนางเอก MV นะ ไม่ธรรมดานะ สวยไหมคะ ถ้าไม่สวยคงไม่ได้เป็นนางเอกหรอกคะ ฝากนะพี่น้อง ฝากติดตามกันแล้วกันค่ะ
เอานั่นใจมึงเนี่ยมึงแม่เนี่ยตาแล้วบวมหย่อนอันแป้งโพเทกอะ
ฮะ แป้งอันเย็นไหม
ที่อ้ายอันท่ายเหมือน
อ้าวบ่
เออ
เออ นี่ครับฝากด้วยค่ะ นุชวิลาวัลย์ค่ะ
ซื้อเพลงหยังก่อน
เพลงอหย่าง
ครับหน่อยฝั่งนั้นเดี๋ยวผมจะผ่านบาก
เอา
อ้าวผ่านเฮา ผ่านเฮามาเด็กๆแจ็คมุก แจ็คมุกมองเห็นเรา
อันนี้ด้วย
เออน่ะจังแต่ใส่ตื่นเต้น
เบิดกวางมีไทยอยู่สองคน
พี่บอยชิ้นนี้หมดเหลืออีกชิ้นหนึ่ง ก็ตอนเอาข้างในเลยก็ได้ ง่าย เอาเสียตรงใน อ่ะเปลี่ยนชุด ชุดใดก็ได้ คุณว่าหมดคุณฟ้าเขาคิดแต่เขาเด่น ประมาณเพียงสองได้ป่ะเนี่ยได้ก็ไปกับไม่เนี่ยแหละ
เบิดเรียงวิทย์เบิดสองมีสองคน เบิดมืออยู่นี่
บทพูดของพี่บอยนี่
เอาสีไหนนี่ เอาสีไหน เอาสีไหน
ชุดได้ก็ได้ชุดที่นั่งไห้เราคิดว่าจะของงาม
เฮ้ยทำไมหล่อจัง จะว่าหอมจะมาคุยหรือปนกันอยู่ พิงกี้ ตามพิงกี้มาค่ะ อย่างเนี่ย
ก็เลย
โอ้
บอกไม่ได้ยินหรอก
หูที่ไผ่สักก้อนนี่ ใจบ่คนไทยบ่ เดี๋ยวถ้าไปกินแกงโม่บัน บอลนี่
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วเนาะ นี่แหละผู้ใดกับว่าแม่นคู่แท้ที่เพิ่นเนาะ
พูดเลย
ที่จริงอะไม่ใช่ว่าเพอเพลงโน้ตหรอก
เอาปลาแดกมา
พอเจสี่เป็นนางเอกนี่แหละ
เอาปลาแดกมาเสียบๆเลยบัดนี้ เป็นบ่ คือกินหนึ่งหัวอยู่นี่ ว่าเฮ้ย
แม่จะเมื่อยปะ
บ่เมื่อยค่ะมวนค่ะ น้องพอว่าบ่ให้บังคับว่าให้ใส่คำว่าเมื่อยดิ
สาบาน สาบาน
สบายมาได้หลวงพ่อว่าบ่ให้ว่าคำว่าเมื่อยถามว่ามวนมีแต่คำว่ามวนอย่างเดียวถามว่าเมื่อยมันสิบ่มีงานโอ๊ยกูมวน กูมวน
ขอบคุณแม่